สวัสดีครับ รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยวันนี้เป็นวิชาเคมีนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นบทสมดุลเคมีนะครับ ซึ่งเป็นบท ปริมาณสารสัมพันธ์แบบหนึ่งนั่นแหละนะครับ เป็นการคำนวณนะครับ แต่ว่าปฏิกิริยาเนี่ยแทนที่จะเกิดจนกระทั่งสมบูรณ์ ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์เขาสามารถย้อนกลับมาเป็นสารตั้งต้นได้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ปฏิกิริยาของเราเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นสักที ก็คือมันมีสารตั้งต้นค้างอยู่ในปฏิกิริยาตลอดเวลาเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็เลยไม่เคยเกิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคราวนี้เราจะคำนวณมันยังไงแค่นั้นเองนะครับ เอาล่ะ ลองมาดู ข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้เป็นข้อคำนวณละนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับสมบัติของสมดุลเคมีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อใดกล่าวถูกนะครับ เกี่ยวกับสมดุลเคมีนะครับ ก็จะมีตัวเลือกมาให้เลือกนะครับ อันแรกบอกว่าค่าคงที่สมดุลมากกว่าหนึ่ง แสดงว่าสมดุลมีผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้น คราวนี้ลองมาดูเนาะค่าคงที่สมดุลคืออะไรนะครับ โดยปกตินะครับ สมดุลเคมีมันก็จะเหมือนปฏิกิริยาเคมีทั่วไปนะครับ ก็คือมีสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปฏิกิริยาเขาเกิดแล้วมันไม่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าสมมุติว่าเรามาพลอตระหว่างเวลากับ concentration นะครับ หรือความเข้มข้น เราพบว่าตอนแรกเนี่ยเราเริ่มต้นมีสารตั้งต้นเยอะแยะเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ยังไม่มี นะ แต่ว่าเวลาเกิดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยสารตั้งต้นจะค่อยๆลดลงถูกไหมฮะ แต่ว่าแทนที่มันจะลดลงจนหมดนะครับ ปรากฏว่าเขาลดลงแล้วเขาค้างอยู่ค่าหนึ่งตลอดเวลาครับ นั่นเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้น เพราะฉะนั้นเขาจะป้อนสารตั้งต้นกลับเข้ามาในระบบตลอด สารตั้งต้นก็เลยไม่หมดสักทีนะครับ คราวนี้ จุดที่ทำให้ความเข้มข้นของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์คงที่ไปแล้วนั่นนะครับ ก็แปลว่าอัตราเร็วในการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับย้อนกลับเนี่ยเขาเขาเท่ากัน นะครับ คือสารตั้งต้นหายไปเพราะเท่ากับอัตราในการที่ผลิตภัณฑ์ป้อนสารตั้งต้นกลับเข้ามานะครับ มันก็เลยทำให้ความเข้มข้นเนี่ยคงที่นะ เพราะฉะนั้นณจุดที่ความเข้มข้นคงที่เนี่ย ถ้าเราเอาความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์มาหารสารตั้งต้นเนี่ย มันก็จะได้เป็นค่าคงที่เสมอเนาะ เพราะค่าคงที่คูณกันหารกันได้ค่าคงที่ใช่ไหมครับ เราเรียกค่าคงที่นี้ว่าค่าคงที่ของสมดุลนะครับ หรือ equilibrium constant นะครับ ซึ่งเขาก็จะเอาผลิตภัณฑ์มานะครับ แล้วก็หารสารตั้งต้น คราวนี้บังเอิญว่าถ้าผลิตภัณฑ์เรามีมากกว่าหนึ่งชนิด หรือสารตั้งต้นมีมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ อย่างเช่น มี คิว อาร์ เอส อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มีสารตั้งต้นมากกว่าหนึ่งชนิดปุ๊บเนี่ย เราก็เอาสารตั้งต้นต่างๆเนี่ยมาคูณกัน นะครับ หรือถ้าผลิตภัณฑ์มีมาก หรือถ้าสารตั้งต้นมีมากกว่าหนึ่งชนิด แต่บังเอิญเป็นแบบนี้ครับ โชะ เป็น R บวก R ได้ P นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเราสมดุลเราก็จะได้เป็น สอง อาร์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือน R กับ Q คูณกันได้ P แหละ มันก็คือการเอา R คูณกับ R ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ค่าคงที่สมดุลก็เลยคำนวณมาจากการเอาความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ณจุดสมดุลหารด้วยสารตั้งต้นณจุดสมดุลแต่ว่า ถ้าเรามีสารตั้งต้นกี่ตัวหรือผลิตภัณฑ์กี่ตัวก็ตามแต่เนี่ยเราก็เอาสัมประสิทธิ์มายกกำลังเข้าไปแบบนี้ นะครับ คราวนี้โดยปกติแล้วนะครับถ้าเราลองดูง่ายๆสมมุติว่าในกรณีง่ายสุดเนาะสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งทั้งคู่ นะครับงั้นถ้าค่าคงที่สมดุลมีค่าเท่ากับหนึ่งแปลว่าผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นเนี่ยมันจะเหลือเท่ากันอันนี้จริงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเลขข้างหน้ามันไม่ได้เป็นหนึ่งขึ้นมานะครับ อย่างเช่น สมมุติว่า <coughs> R เป็นสองโมลาร์เป็นต้นเนาะแล้ว P เป็นหนึ่งโมลาร์เอ้ยโทษ R เป็นสองโมลนะฮะ P เป็นหนึ่งโมลอัตราส่วนสองต่อหนึ่ง แล้วจุดสมดุลเนี่ยนะครับปรากฏว่าเรามี ผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นเท่ากันก็คือมีสองโมลาร์เท่ากัน แต่จะเห็นได้ว่าสารตั้งต้นมันกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากรณีอย่างเงี้ยค่า K เขาจะน้อยกว่าหนึ่ง เห็นไหมครับ ในขณะที่ถ้าสมมติว่ากลับกันเนาะสารผลิตภัณฑ์เป็นสองโมล นะครับเป็นอัตราส่วนในการทำปฏิกิริยาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับแล้วที่สมดุลมีอย่างละสองโมลาร์เท่ากันนะครับเราก็จะกลายเป็นว่าค่าคงที่สมดุลเนี่ยมันมีค่ามากกว่าหนึ่งเห็นไหมครับเพราะการที่ค่าคงที่สมดุลมีค่ามากมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นจะต้องมีเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับเพราะมันไปขึ้นอยู่กับเลขชี้กำลังอีก นะครับมันไม่ได้เป็นสมการกำลังหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสมการที่มีเลขชี้กำลังอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว A เนี่ยมันก็เลยสรุปแบบนี้ไม่ได้นะครับ A ผิดแน่ๆนะครับผมไป มาร์กไว้ด้านหลังนะครับ A ผิด ข้อ B เขาบอกว่าปฏิกิริยาที่มีค่าคงที่สมดุลมากกว่าแสดงว่าให้ผลิตภัณฑ์ได้มากกว่าก็มันก็เหมือนกับเมื่อกี้แหละนะครับว่าจริงๆแล้วค่าคงที่สมดุลเนี่ยจะมีค่ามากค่าน้อยมันขึ้นอยู่กับเลขชี้กำลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับมันขึ้นอยู่กับเลขชี้กำลังของเขานะครับมันสรุปไม่ได้นั่นแหละนะครับ ข้อ C บอกว่าค่าคงที่สมดุลจะมีค่ามากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเสมออันนี้ก็ไม่เกี่ยวถูกไหมครับไม่เกี่ยว คืออุณหภูมิจะสูงอุณหภูมิจะต่ำมันมันไม่ได้บอกนะครับเกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลก็ก็ไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อ E ครับไม่มีข้อไหนถูกเลยนะครับไม่มีข้อไหนถูกเลย ข้อนี้เป็นการเช็คนะครับ basic background เลยจริงๆนะครับว่าเราเข้าใจเรื่องที่มาของค่าคงที่สมดุลอย่างไรบ้างนะครับมันเป็นสมการกำลังสองต้องระวังนะครับ คราวนี้อีกข้อหนึ่งข้อนี้ก็เป็นข้อที่ เอาสมดุลที่อาจจะอยู่รอบๆตัวเราในในในชีวิตประจำวันเข้ามาถามนะครับก็คือถามว่า ปริมาณของสารในข้อใดที่มีปริมาณคงที่ได้ นะครับเนื่องจาก เเกิดมาจากสมดุลเคมีก็คือพอมันมีสมดุลเคมีปุ๊บปริมาณบางอย่างมันก็คงที่เนาะ อันแรกก็คือความสูงของปรอทในเทอร์โมมิเตอร์นะครับเขาจะคงที่เมื่ออุณหภูมิคงที่ถูกไหมครับแต่ว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแรงดันเนาะ แล้วก็การขยายตัวเนาะ สมมุติว่าเรามีเทอร์โมมิเตอร์อยู่นะครับพออุณหภูมิมันมากหรือมันน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ของเหลวเนี่ยมันเกิดการขยายตัวแล้วมันก็จะคงที่นะอุณหภูมิค่าหนึ่ง นะครับสมมุติว่าสามสิบองศาเซลเซียสใช่ไหมครับความสูงของปรอทมันคงที่แต่การคงที่เนี่ยมันเกิดมาจากการ ขยายตัวนะครับเป็นสมบัติทางกายภาพของสารนะครับดังนั้นมันไม่ใช่สมดุลเคมีสมดุลเคมีต้องเป็นปฏิกิริยาเคมีเท่านั้นนะครับมันข้อ A ก็เลยผิด ข้อ B บอกว่าความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในขวดน้ำอัดลมอันนี้เกิดมาจากการระเหยของแก๊สเนาะในขวดน้ำอัดลมเนี่ยนะครับมันก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับแล้วมันก็จะสามารถระเหยขึ้นไปเป็นแก๊สได้ นะครับถ้าเราเปิดฝาไว้น้ำอัดลมมันก็จะหายซ่าเพราะคาร์บอนไดออกไซด์มันระเหยออกไปหมดนะครับแต่ถ้าเราปิดฝาไว้ นะครับเพราะนั้นการระเหยของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็จะขังอยู่ในขวด นะครับขังอยู่ในขวดตลอดเวลาแล้วมันก็จะเป็นสมดุลนะครับค่าความดันของแก๊สข้างในขวดเนี่ยมันก็จะคงที่ไปนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเป็นการละลายของคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในน้ำแล้วก็การระเหยกลับขึ้นมาเป็นแก๊สนะครับ มันก็ไม่เชิงนะครับไม่เชิงจริงๆต้องบอกว่ามัน complex เพราะว่าในระบบเนี้ย เวลาคาร์บอนไดออกไซด์ละลายลงไปในน้ำมันจะทำปฏิกิริยากับน้ำและได้ carbonic acid มาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นหลายๆระบบปนกันนะครับเป็นทั้งระบบการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของการระเหยและการละลายของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เป็นปฏิกิริยาการทำปฏิกิริยากับกับน้ำและได้เป็น carbonic acid ด้วยนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะข้อ C ครับความเข้มของสี น้ำมะนาวอัญชันน้ำมะนาวอัญชันเนี่ยมันเป็นเดี๋ยวถ้าเราเรียนเรียนต่อไปเราจะเรียนเรื่อง indicator สำหรับกรดและเบสนะครับน้ำมะนาวอัญชันเป็นสารประกอบอินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งสามารถ เปลี่ยนสีได้ตาม pH นะครับซึ่ง pH เนี่ยเป็นปฏิกิริยาเคมีถูกไหมครับเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสก็คือว่าไอตัวอัญชันนะฮะสีของดอกอัญชันเราเรียกว่าเป็น acid base indicator เนาะ เขาก็จะมีอยู่สีหนึ่งนะครับพออยู่ในเบสนะครับไฮโดรเจนหลุดออก นะครับ กลายเป็นคู่เบสนะครับคู่เบสกับคู่กรดของ indicator เนี่ยมันคนละสีกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยน pH โดยการใส่เบสกำจัด H บวกไปเอาไฮดรอกไซด์ใส่เข้าไปเนาะกำจัด H บวกสมดุลจะ shift ไปทางขวา เราก็จะเกิด ไอ เอ็น ลบขึ้นสี ไอ เอ็น ลบมันก็จะชัดแต่ถ้าเราเติมกรดเข้าไปเยอะๆนะ H บวกก็ไปจับ ไอ เอ็น ลบแล้วเปลี่ยนไปเป็น เอช ไอ เอ็น เอช ไอ เอ็น ก็จะเยอะขึ้นเราก็จะเห็นสีของ เอช ไอ เอ็น อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นสมดุลเคมีนะครับแต่เป็นแล้วแล้วก็เป็นปฏิกิริยาในในกลุ่มที่เราเรียกว่าปฏิกิริยากรดเบสนะครับมัน C ใช่แล้วนะครับ ขนาดรูพรุนของก๊าซในขนมปังนะครับก๊าซในขนมปังเกิดจากการหมักของยีสต์นะครับยีสต์ก็ ทำการย่อยแล้วก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา อันนี้ไม่ได้เป็นสมดุลเคมีนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะ ทำให้เกิดรูพรุนในเนื้อของขนมปังนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสมดุลใดๆเลยนะครับ เป็นปฏิกิริยาทางไบโอเคมีนะครับ ข้อ E บอกว่าความเข้มของกลิ่นกาแฟในแก้วนะครับ กลิ่นกาแฟมันก็คือโมเลกุลที่เรารับสัมผัสได้โดยการใช้จมูกนะครับ ก็มี receptor อยู่ในจมูก คราวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วกลิ่นมันก็จะละลายอยู่ในในกาแฟนั่นแหละนะครับ พอมันระเหยขึ้นมาจมูกเราก็ได้กลิ่นเนาะ มันเป็นการเปลี่ยนสถานะนะฮะ ไม่ใช่เปลี่ยนสถานะสิ มันเป็นการระเหยกับการละลายนะครับ คล้ายๆคาร์บอนไดออกไซด์ในขวดน้ำอัดลม ดังนั้นถ้า B ไม่ใช่ E ก็จะไม่ใช่ไปด้วยนะครับ ข้อนี้ตอบได้อันเดียวเลยก็คือสีนะครับ เป็นสีของมะนาวอัญชัน คราวนี้เดี๋ยวลองมาดู การคำนวณนิดนึง อันนี้อยากให้ดูข้อนี้เหมือนกันนะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆก็จะท่องมาว่าเออน้ำเนี่ยไม่ต้องคิดในค่าคงที่สมดุลนะครับ จริงๆต้องบอกว่า ค่าคงที่สมดุลเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีปฏิกิริยาเคมีเนาะสารตั้งต้น แปลงร่างไปเป็นผลิตภัณฑ์ เราก็จะสามารถหาค่าคงที่สมดุลได้โดยการเอาความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ณจุดสมดุลหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นณจุดสมดุล นะครับ คราวนี้สารบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอามาใช้ในการคำนวณค่าคงที่สมดุลก็ได้ กรณีที่หนึ่งก็คือถ้าสารนั้นแยกเฟสออกมา อย่างเช่นเป็นของแข็งหรือเป็นของเหลว ตกตะกอนนอนก้นอยู่ข้างล่าง ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถหาความเข้มข้นของเขาได้ นึกสภาพเนาะเรามีสารเคมีทำปฏิกิริยากันตั้งหลายตัวนะครับ แต่มีตัวหนึ่งเป็นของแข็งอยู่อะ พอมันเป็นของแข็งมันไม่ได้กระจายเข้าไปในเนื้อของสารละลายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของสารละลายมันจะเป็นศูนย์ นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราเอาโลหะสังกะสีเข้าไปอยู่ในระบบปฏิกิริยาสักอันหนึ่งเนาะ ตัวสังกะสีมันไม่ได้ละลายเข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเนื้อของของเหลว สมมุติเราใช้น้ำเป็นตัวทำละลายเนี่ย ในน้ำก็จะไม่มีอะตอมของสังกะสีอยู่ข้างในเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ทำให้ความเข้มข้นของสังกะสีในนี้เป็นศูนย์ ดังนั้นเราก็จะไม่เอามาคิด นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่ไม่เอามาคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ solvent นะครับ ก็คือถ้ามันเป็นตัวทำละลายนะครับ ตัวทำละลายเนี่ยมีปริมาณมหาศาลมากนะครับ จนกระทั่งเอ่อเรียกได้ว่าปริมาณของมันจะคงที่ไปเลยนะครับ อย่างเช่นง่ายๆก็คือน้ำนะครับ เวลาน้ำเราเอาสารอื่นไปละลายในน้ำเนี่ย ปฏิกิริยาเคมีทั่วไปหรือสมดุลเคมีทั่วไปที่เราได้เจอกันเนี่ยนะครับ ความเข้มข้นของตัวถูกละลายในน้ำมันมักจะอยู่ที่หนึ่งโมลาร์ สองโมลาร์ ไม่เกินไปกว่านั้น ถูกไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระดับเลขหลักหน่วย หรือบางทีก็จะเป็นทศนิยมด้วยซ้ำ จุดหนึ่งจุดสองโมลาร์เราก็เห็นปฏิกิริยาแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นน้ำหมดเลยในระบบ คราวนี้น้ำ มีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับหนึ่งลิตรของน้ำเนี่ยมันเท่ากับห้าสิบ อ่า มันเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งลิตรมี หนึ่งพัน กรัม น้ำ molecular weight เป็น สิบแปด เพราะฉะนั้นเวลาหารกันออกมาแล้วเนี่ย สิบแปด กรัม per โมลเนาะ แปลว่า หนึ่ง ลิตรเนี่ยของเขาจะมีทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดห้า โมล ดังนั้นหมายความว่าในน้ำหนึ่งลิตรนะครับมีน้ำมีโมเลกุลของน้ำเนี่ยอยู่ห้าสิบห้าโมลแต่ตัว solute อื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ในหลักระดับทศนิยมเพราะฉะนั้นเวลาทำปฏิกิริยาแล้วน้ำมันเป็นตัวสารตั้งต้นสมมุติอยู่ในนั้น นะมันก็เลยจะทำให้ ความเข้มข้นของน้ำเนี่ยค่อนข้างคงที่ นะครับเพราะว่ามีทั้งห้าสิบห้าเนาะในขณะที่ตัวอื่นมันเป็นทศนิยม นั้นเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้น solute นะครับหรือตัวทำละลายอย่างเช่นน้ำเนี่ยความข้นก็เลยคงที่ไปไม่ต้องเอามาคิดในสมดุลเคมีเพราะมันจะไปรวมเป็นค่า K ไปแล้ว นะฮะนอกจากว่าน้ำไม่ได้เป็นตัวทำละลาย นะฮะถ้าน้ำเป็นตัวถูกละลายอยู่ในระบบเนี่ยก็เอามาคิดด้วย นะคราวนี้รู้ได้อย่างไรก็ลองมาดูสังเกตนะครับอย่างข้อ A เนี่ยเราเห็นได้ว่า C กับ D เนี่ยเขาวงเล็บเป็น aqueous aqueous ก็คือเป็นระบบสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับดังนั้นถ้าเรามีน้ำอยู่น้ำก็เลยเป็นตัว น้ำเป็นตัวทำลายอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของน้ำก็จะคงที่ดังนั้นไม่ต้องเอามาคิด ในระบบนะครับเพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ย น้ำไม่ต้องคิด คราวนี้พอมาข้อ B ก็เหมือนกันเห็นปะเรามี aqueous aqueous แล้วก็มีน้ำเป็น liquid อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มี aqueous อยู่แปลว่าน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในระบบนี้เลยไม่ต้องคิดค่าคงที่สมดุลนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ทั้งข้อ A และข้อ B เนี่ยสารประกอบ A นะครับ ไม่ต้องเอามาคิดทั้งคู่เลยนะครับเพราะสารประกอบ A เป็นของแข็งอันนึงเป็นของเหลวอันนึงแล้วมันไม่ละลายน้ำอ่ะถ้ามันละลายน้ำต้องเป็น เอ คิว นะฮะแปลว่ามันแยกชั้นจากน้ำอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีความเข้มข้นนะครับเพราะเขาแยกตัวออกมาจากระบบนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องเอามาคิด มาดูข้อ C ครับข้อ C ก็เหมือนข้อ A เลยเห็นปะครับ มันก็เป็นน้ำเป็น liquid อีกอ่ะ ดังนั้นไม่ต้องเอามาคิด ตัวที่ต้องเอามาคิดจริงๆคือข้อ D ข้อเดียวเลยครับ จะเห็นได้ว่าทั้งหมดเป็นแก๊ส นะทั้งหมดเป็นแก๊สเพราะฉะนั้นก็ A ก็เป็นแก๊ส B ก็เป็นแก๊สอ่า C ก็เป็นแก๊ส D ก็เป็นแก๊สแล้วน้ำก็เป็นแก๊สอยู่ข้างใน ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าน้ำเป็นเป็นตัวทำละลายไม่มีข้อมูลตรงไหนบอกว่าน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับเพราะฉะนั้นข้อ D ต้องเอาน้ำมาคิดด้วย นะครับแก๊สเนี่ยมันเป็นของผสม นะครับก็ มันก็นั่นแหละทำอะไรที่มีเยอะมากๆอ่ะก็เป็นตัวทำละลายไปเนาะแต่ในกรณีนี้เขาไม่ได้บอกอะไรนะครับไม่ไม่มีข้อมูลอื่นใดไม่มี aqueous มามาบอกนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะเป็นสารตัวหนึ่งในระบบเฉยๆเพราะฉะนั้นเอามาคิดด้วยนะครับ เอาล่ะลองมาคำนวณอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปฏิกิริยาเคมีนะครับสมการมันสามารถบวกลบคูณหารกันได้ นะครับเอามาบวกกันเอามาลบกันกลับข้างกันได้เพราะฉะนั้นค่า K เนี่ยมันจะสามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้เช่นกันนะครับ กรณีนี้ถามว่า ค่า K ค่าคงที่สมดุลในสมการที่สามเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเป็นฟังก์ชันของสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง เห็นว่ารูปแบบของสมการที่สามเนี่ยเราต้องมีไซยาไนด์ไอออนเป็นสารตั้งต้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสมการที่หนึ่งมากลับข้างนะครับสมการที่หนึ่งเนี่ยค่า K เขาได้มาจากการเอา H บวก ในสภาวะสมดุลนะครับคูณกับ ซี เอ็น ลบในสภาวะสมดุลแล้วหารด้วย เอช ซี เอ็น solution ในสภาวะสมดุลนะครับ ส่วน เค สอง เนี่ยเราได้มาจาก H บวกนะครับคูณกับ OH ลบในสภาวะสมดุล เนื่องจากว่าน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับเห็นไหมเรามี aqueous อยู่ นะฮะเพราะนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายน้ำไม่ต้องเอามาคิด เพราะว่าน้ำมันจะมีเยอะมากนะครับ ตัวน้ำเนี่ยมันจะ กลายเป็นค่าคงที่แล้วแทรกอยู่ในค่า K อยู่แล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการสมการ เค สาม นะซึ่ง เค สาม เนี่ยมันจะเท่ากับความเข้มข้นของ เอช ซี เอ็น นะครับคูณกับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วหารด้วยความเข้มข้นของไซยาไนด์ไอออน น้ำไม่ต้องคิดเช่นกันครับ เพราะว่าในระบบเราเป็น aqueous หมดเลยวันน้ำเป็นตัวทำลายความเข้มข้นของน้ำคงที่ไม่ต้องคิด ดังนั้นหมายความว่าเราต้องการหานะครับความเข้มข้นของ เอช ซี เอ็น คูณไฮดรอกไซด์หารด้วยไซยาไนด์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องจัดรูปสมการเฉยๆ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเอาสมการที่ หนึ่ง มากลับข้างนะครับ เราจะได้ H บวกบวกด้วย ซี เอ็น ลบ แล้วกลายไปเป็น เอช ซี เอ็น แบบนี้ จะเห็นได้ว่าค่า K ของเขาเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน เค หนึ่ง แล้วมีค่าเท่ากับ สิบกำลังบวก เก้า แล้วมีค่าเท่ากับ product นะครับหารสารตั้งต้น นะครับจะเห็นได้ว่ามันก็เป็นส่วนกลับของค่า เค หนึ่ง ถูกไหม เป็นส่วนกลับค่า เค หนึ่ง เพราะนั้นหมายความว่าถ้าเราเอาสมการมาพลิกด้านกลับด้านค่า K มันจะ reverse นะครับข้างบนเป็นข้างล่างเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะครับ คราวนี้เราอยากได้รูปแบบสมการที่เราต้องการคือรูปแบบ เค สาม นะครับมันจะเห็นได้ว่าเรามี เอช ซี เอ็น ละเรามี ซี เอ็น ลบอยู่ข้างล่างละถูกไหมเพราะนั้นถ้าเราเอา OH ลบคูณเข้าไปแล้วตัด H บวกออกเราจะจบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราเอา OH ลบคูณเข้าไปแล้วตัด H บวกออกก็คือเราเอา เอ่อ OH ลบกับ H บวกคูณเข้าไปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราเอาไปรวมกับค่าสมการ เค สอง ซะนะครับ อันนี้ก็เอาไปรวมกับ เค สอง ก็คือไปไปไปบวกกับสมการที่สองเนาะก็คือเอาไปบวกกับสมการนี้ครับ เอช ทู โอ ปุ๊บปุ๊บนะครับ H บวกบวกเอ่อ OH ลบ เอาสองสมการนี้บวกกันครับ พอสองสมการนี้บวกกันเราก็จะได้ว่า H บวกตัดกันไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะได้เป็นรูปแบบของสมการนี้พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราก็เอาค่า k อันใหม่เนี่ยนะครับ เค หนึ่ง prime หรือ k อันนี้แหละนะครับไปคูณกับ เค สอง นะครับ เค สอง เท่ากับ สิบกำลังลบสิบสี่เนาะเท่ากับ H บวก คูณกับ OH ลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสองอันนี้คูณกันเราก็จะพบว่ามันจะเอา H บวกตัดกันทิ้งไป นะครับแล้วสมการใหม่ที่เราได้ก็เลยมีค่าเท่ากับสมการ เค สาม เพราะฉะนั้น A ของ K ค่า เค สาม หรือค่า A เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบกำลังบวกเก้า แล้วคูณกับ สิบกำลังลบสิบสี่ ดังนั้นมีค่าเท่ากับ สิบกำลัง ลบห้า นี่คือคำตอบนะครับ สิบกำลังลบห้าโอเคเนาะ เอาล่ะ ลองมาดูข้อนี้บ้างนะครับ อย่างที่บอกครับว่าสมดุลเคมีอะครับมันคือเอ่อดูข้อนี้ข้อเมื่อกี้แหละ นะครับมันคือ ปริมาณสารสัมพันธ์ที่เกิดปฏิกิริยาได้ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันคือปริมาณสารสัมพันธ์ธรรมดาเลยครับ A แปลงร่างเป็น สอง บี นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณเนี่ยเราคำนวณเหมือนปริมาณสารสัมพันธ์ ไอ ซี อี เหมือนเดิม ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ย I มันคือ initial คือตอนเริ่มต้นของปฏิกิริยา C คือ change นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร E คือ end หรือตอนจบปฏิกิริยา แต่ในสมดุลเคมีเนี่ย E มันคือ equilibrium หรือสภาวะสมดุลนะครับ คือปฏิกิริยามันไม่ได้แบบเกิด complete นะครับ มีสารตั้งต้นเหลืออยู่ เราก็เลยไม่ได้เรียกว่าปฏิกิริยามันจบแล้ว เราจะเรียกว่าปฏิกิริยามันอยู่ในสภาวะสมดุลแทนนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจาก A สอง โมลาร์ นะครับ B ก็ยังไม่มีเนาะเขาบอกว่าที่สมดุลเนี่ย A สลายตัวไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสลาย ยี่สิบ ดังนั้นถ้าเริ่มจาก สอง ก็สลายไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ อัตราส่วนในการทำปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็น หนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าหายไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ จะเกิด B ขึ้นมา หนึ่งต่อสอง ก็คือ ศูนย์จุดแปด ดังนั้นแปลว่า A จะเหลืออยู่ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้ว B เกิดขึ้น ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เลยจะได้ว่าเราเกิดค่า K ขึ้นมาละนะครับ ค่าคงที่สมดุลเนี่ยมันมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของ B กำลังสองหารด้วยความเข้มข้นของ A เพราะฉะนั้นค่าคงที่สมดุลก็เลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับกำลังสองนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วหารด้วย หนึ่งจุดหก นะครับ แปด สอง สิบหก เนาะ ดังนั้นแปลว่า ศูนย์จุดแปด กับศูนย์ เอ่อ กับ หนึ่งจุดหก ตัดกันได้ สอง อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเอาไปหารกันข้างบนก็เลยได้ ศูนย์จุดสี่ อันนี้เป็นค่า K ของปฏิกิริยานี้ ซึ่งค่า K มันจะคงที่ไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่เปลี่ยนอุณหภูมิ ค่า K จะคงที่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนปริมาณสารตั้งต้น ค่า K ยังคงที่อยู่ เพียงแต่ว่าเราต้องมาคำนวณใหม่นะครับ ดังนั้นอะล่ะ อันนี้เป็นสภาวะตอนแรกนะครับ ผมขอย้ายลงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะได้มีมีที่ในการคำนวณ อุ๊ปส์ คราวนี้ในสภาวะแรกที่โจทย์ให้มาเนี่ย เราจะทำให้เราสามารถหาค่า K ของปฏิกิริยานี้ได้ จากนั้นเราเปลี่ยนระบบนิดหน่อยถูกไหมครับ เราเปลี่ยนเป็น ปฏิกิริยาเดิมนั่นแหละนะครับ แต่เปลี่ยนระบบก็คือเราใช้สารตั้งต้นนะครับ แทนที่จะเป็น ไอ ซี อี บรรทัดเริ่มต้นใช้ A หนึ่ง สี่ สอง โมลาร์เนี่ย เราใช้ A แค่หนึ่งโมลาร์เอง นะครับ ถามว่าที่สภาวะสมดุลเนี่ยจากหนึ่งโมลาร์ A จะสลายตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เราไม่รู้นะครับ เราติด x ไปนะครับ งั้นถ้า A สลาย x จะเกิด B เอ่อ จะเกิด B ขึ้นมา สอง เอ็กซ์ เพราะอัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อสอง ดังนั้นจะเหลือ A อยู่ หนึ่งลบ x นะครับ แล้วเกิด B ขึ้นมา สอง เอ็กซ์ ค่าคงที่สมดุลเนี่ยเราจะพบว่ามันเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เนาะ ซึ่งสมการค่าคงที่สมดุลก็คือเอา B กำลังสองหาร A B คือ สอง เอ็กซ์ นะครับ ทั้งหมดกำลังสองหาร A คือหนึ่งลบ x ดังนั้นพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็แก้สมการนะครับ สอง เอ็กซ์ จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแล้วย้ายหนึ่งลบ x ไปทางขวา เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ x ย้ายกลับมาทางซ้ายจะเป็นบวก ศูนย์จุดสี่ x นะครับ แล้วก็บวก ศูนย์จุดสี่ ย้ายกลับมาทางซ้ายจะเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเอา สี่ หารตลอด เราก็เลยจะได้ว่า x กำลังสองหาร ศูนย์จุดหนึ่ง x นะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น x มีค่าเท่าไหร่ เราจะหาเปอร์เซ็นต์ในการเกิดปฏิกิริยาได้แล้วนะครับ x จะมีค่าเท่ากับลบ b ครับ บวกลบ square root b กำลังสองครับ ลบ สี่ เอ ซี ครับ ส่วน สอง เอ ครับ โชะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สมการนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขและนะครับ โจทย์จริงๆเขาจะทำให้ตัวเลขสวยกว่านี้นะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เนาะถอดรากออกมาได้ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับแล้วเราใช้ค่าบวกเนาะไม่งั้นค่ามันจะติดลบแล้วไปลบกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็หารสองนะครับจะได้ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับได้ ศูนย์จุดสองเจ็ด เพราะฉะนั้นเริ่มต้น หนึ่ง โมลาร์สลายตัวไป ศูนย์จุดสองเจ็ด โมลาร์ดังนั้นหมายความว่า A เกิดปฏิกิริยาหายไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเริ่มต้นจากความเข้มข้นไม่เท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์การสลายตัวไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ โจทย์แบบนี้ ครึ่งแรกของโจทย์เนี่ยจะใช้ให้เราหาค่า k ก่อนนะครับแล้วเอาค่า k ที่ได้จากครึ่งแรกมาใช้ในครึ่งหลังนะครับก็คือในครึ่งที่เราเปลี่ยน condition ในการเกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับเป็นแบบนี้ มาข้อถัดไปครับ ข้อนี้เป็น ข้อ คำนวณละให้ค่า k มาละนะครับแล้วก็ลองมาคำนวณดูจริงๆคำนวณข้อนี้ไม่ยากนะครับมันเหมือนปริมาณสารสัมพันธ์อย่างที่บอกก็คือเราก็ต้องเริ่มต้นจาก สมการเคมีก่อนนะครับ บี อาร์ ซี แอล สองตัวนะครับสลายเป็น บี อาร์ สอง บวกด้วย ซี แอล สอง แล้วก็ทำปริมาณสารสัมพันธ์ทุกครั้งเหมือนเดิมเรามีสามบรรทัด ไอ ซี อี นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาเขาบอกว่าภาชนะตอนแรกบรรจุไว้ ศูนย์จุดสอง มิลลิโมลาร์นะครับก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบกำลังลบสาม นะครับเราเริ่มต้นจาก Product ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็สลายตัวเท่าไหร่ไม่รู้เนาะติด x นะครับ แล้วก็เกิด สอง เอ็กซ์ สุดท้ายก็เลยได้ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง มิลลิลบ x ศูนย์จุดสอง มิลลิลบ x นะครับแล้วก็ไปเข้ากับค่า k ค่า k เนี่ยเราจะได้ Product ก็คือ ศูนย์จุดสอง มิลลิ ลบ x ทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสารตั้งต้นคือ สอง เอ็กซ์ อย่าลืมว่า สัมประสิทธิ์ข้างหน้า บี อาร์ ซี แอล มันคือสองเนาะเพราะฉะนั้นต้องกำลังสองไปด้วยนะครับมีค่าเท่ากับเก้า กรณีแบบนี้เราถอดรากสองข้างได้นะครับเราก็เลยได้ว่า ศูนย์จุดสอง มิลลิลบ x หาร สอง เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับสามย้ายข้างจะได้ว่า ศูนย์จุดสอง มิลลิโมลาร์นะครับ ลบ x มีค่าเท่ากับ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นย้าย x ไปทางขวากลายเป็นเจ็ดนะครับดังนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วน เจ็ด มิลลิโมลาร์ แต่เราไม่ได้อยากได้ x นะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งในการทำสมดุลเคมีก็คือเวลาเราได้ค่า x มาแล้วเรามักจะตอบเลย แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามคือถามหาค่าความเข้มข้นของ บี อาร์ ซี แอล ซึ่งเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับดังนั้นเวลาตอบต้องตอบเป็น สอง เอ็กซ์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอบเป็น ศูนย์จุดสอง ส่วน เจ็ด แล้วคูณสองนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสอง หาร เจ็ด โชะแล้วคูณสองกลับไปนะครับจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด อย่าลืมมิลลิไปด้วยนะครับมิลลิโมลาร์ โอเคนะครับนี่ก็คือคำตอบเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น basic การคำนวณของสมดุลเคมีนะครับแต่ว่าสมดุลเคมีมันก็จะใช้ในบทถัดไปด้วยก็คือเรื่องของกรดเบสเพราะฉะนั้นถ้าสมดุลเคมีอ่อนกรดเบสมันจะพัง นั้นต้องระวังเรื่องสมดุลเคมีดีๆนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อไปดู เสริมทักษะในการคำนวณมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรา เด็กๆอาจจะต้อง ทบทวนสมดุลเคมีอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันแน่นขึ้นนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นสัปดาห์ เทปหน้านะครับมันจะเป็นเรื่องกรดเบสนะครับดังนั้นเราก็จะยังจะใช้สมดุลกันอยู่นะครับมันก็สมดุลเคมีเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเทปหน้าค่อยเจอกันในหัวข้อถัดไปก็คือกรดเบสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ